ไม่ว่าเราจะมองไปทางไหน ข้อมูลก็กำลังขับเคลื่อนโลกของเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เนี่ยมีอาชีพหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะมากที่สุดเลย นั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนกลุ่มนี้เขาต้องมีของอะไรกันบ้าง ทั้งทักษะทั้งเครื่องมือที่ทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่ใคร ๆ ก็ต้องการตัว วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกัน
คือถ้าเราย้อนกลับไปไม่กี่ปีนะครับ Harvard Business Review เนี่ยเคยพาดหัวไว้แบบน่าสนใจมากว่า นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล อาชีพที่เซ็กซี่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 โอ้โห คำพูดเท่ๆนี้เนี่ยมันไม่ได้มาลอยๆนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความต้องการตัวของคนในสายงานนี้มันพุ่งสูงขึ้นแบบสุดๆ แล้วก็เป็นอาชีพที่มีเสน่ห์มากๆในโลกธุรกิจยุคใหม่ครับ
แล้ววิทยาศาสตร์ข้อมูลนี้มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือการเอาศาสตร์หลาย ๆ อย่างมายำรวมกันครับ ทั้งคณิตศาสตร์ สถิติ ปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เราเรียกกันว่า AI แล้วก็มีความรู้ด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ด้วย เพื่อที่ไปวิเคราะห์ แล้วก็ไปหาความหมายที่มันซ่อนอยู่ในข้อมูลกองมหึมาที่ทั้งใหญ่และซับซ้อนนั่นเองครับ สำหรับวันนี้เราจะมาสำรวจทักษะที่จำเป็นสำหรับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลกันนะครับ โดยผมจะขอแบ่งออกเป็น 3 เสาหลักที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ทักษะเชิงปริมาณ ทักษะทางเทคนิค แล้วก็ทักษะเชิงกลยุทธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง
เรามาเริ่มกันที่เสาหลักแรกกันเลยนะครับ ทักษะเชิงปริมาณ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่านี่คือฐานรากของตึกสูงเลย ถ้าฐานไม่แน่นพอเนี่ยไม่ว่าเราจะมีเครื่องมือดีแค่ไหน ตึกนั้นก็พร้อมจะพังลงมาได้เสมอ ดังนั้นก่อนจะไปเขียนโค้ดสักบรรทัดหนึ่งเนี่ยพื้นฐานด้านนี้ต้องแข็งแกร่งมากๆเลยครับ คำถามคือแล้วทำไมคณิตศาสตร์ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการคำนวณนะครับ แต่คณิตศาสตร์กับสถิติเนี่ยเขาให้หลักการและเหตุผลกับเราในการเลือกวิธีการวิเคราะห์ที่ถูกต้อง และที่สำคัญกว่านั้นอีกคือ มันช่วยให้เราสามารถวินิจฉัยปัญหาได้ครับ เวลาที่ผลลัพธ์มันออกมาไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในโลกของข้อมูล
ถ้าให้เจาะจงลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เครื่องมือทางความคิดหลักๆ เลยก็จะมีพีชคณิต ซึ่งเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานของโมเดลการคำนวณต่างๆ สถิติ ที่ช่วยให้เรามองเห็น pattern หรือรูปแบบที่มันซ่อนอยู่ในกองข้อมูลที่ดูยุ่งเหยิง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความน่าจะเป็นครับที่ทำให้เรารับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ ได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยคืออาวุธสำคัญในคลังความคิดของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเลยแหละครับ
เอาละทีนี้มาดูกันต่อที่เสาหลักที่ 2 นั่นก็คือทักษะทางเทคนิคครับ ถ้าเมื่อกี้ทักษะเชิงปริมาณ คือฐานรากที่มั่นคง ทักษะทางเทคนิคก็เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ที่จะมาขับเคลื่อนการวิเคราะห์ข้อมูลให้มันเกิดขึ้นจริงได้ สำหรับภาษาโปรแกรมที่นิยมที่สุดในวงการนี้นะครับ หลักๆ เลยจะมีอยู่ 2 ตัว คือ Python ที่โดดเด่นมากเรื่องความหลากหลาย คือมันทำได้หลายอย่าง เรียนรู้ง่าย แล้วก็มีไลบรารีสำหรับ Machine Learning และการวิเคราะห์ข้อมูลที่ครอบคลุมมากๆ ครับ ส่วนอีกตัวคือ R ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่องานด้านสถิติและกราฟิกโดยเฉพาะเลย ทำให้มีแพ็กเกจที่ทรงพลังมากๆสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึก และการสร้างภาพข้อมูลสวยๆ
นอกจากภาษาโปรแกรมแล้วเนี่ยยังมีเครื่องมือสำคัญอื่น ๆ อีกนะครับ อย่างเช่น SQL ที่จำเป็นสุด ๆ เลยสำหรับการจัดการและก็ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลออกมาใช้ Git ที่เป็นระบบควบคุมเวอร์ชันช่วยให้เราติดตามการเปลี่ยนแปลงของโค้ดแล้วก็ทำงานร่วมกับทีมได้ง่ายขึ้น และที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็คือ Excel ครับ ใช่แล้ว Excel ก็ยังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆสำหรับการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นทำความสะอาดข้อมูล หรือแม้กระทั่งนำเสนอผลลัพธ์ให้ลูกค้าดูครับ
แล้วเครื่องมือพวกนี้มันถูกใช้ตอนไหนบ้าง ลองนึกภาพการทำงานจริง ๆ นะครับ มันจะเริ่มจากคำถามทางธุรกิจก่อนเลย พอได้คำถามแล้วก็จะนำไปสู่การเตรียมข้อมูล ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะยุ่งเหยิงมาก จากนั้นก็ถึงเวลาสร้างแบบจำลองเพื่อหาคำตอบ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการนำเสนอสิ่งที่เราค้นพบ แล้วก็นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์จริง ๆ ครับ เดินทางมาถึงเสาหลักสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือทักษะเชิงกลยุทธ์ครับ ถ้าเรามีฐานรากที่มั่นคง มีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแล้ว ส่วนนี้ก็เปรียบเสมือนเข็มทิศเลยครับ ที่จะคอยนำทางการวิเคราะห์ของเราให้มันไปถูกทิศถูกทาง แล้วก็สร้างผลกระทบที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงได้ มีคำพูดของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่ผมชอบมากเลยครับ เขาบอกว่าทุกสิ่งควรทำให้เรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ต้องไม่เรียบง่ายจนเกินไป ซึ่งมันนำเราไปสู่ความสำคัญของการสื่อสารและการเล่าเรื่องเลยครับ เพราะการค้นพบที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ นี่คือจุดที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ ลองนึกภาพสมการนี้ตามดูนะครับ การวิเคราะห์คูณด้วยการเล่าเรื่องเท่ากับคุณค่า นั่นหมายความว่าถ้าการเล่าเรื่องของเราเป็นศูนย์ คุณค่าที่ได้ก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคอย่างเดียวมันไม่พอจริง ๆ ครับ ความสามารถในการสื่อสารและเล่าเรื่องราวที่มันชัดเจน น่าสนใจ คือสิ่งที่สร้างคุณค่าทางธุรกิจอย่างแท้จริง แน่นอนครับว่าทักษะเชิงกลยุทธ์ยังรวมถึงการที่เราต้องรู้จักธุรกิจของตัวเองดีพอ ที่จะตั้งคำถามให้ถูกจุด และการสื่อสารที่สามารถเปลี่ยนตัวเลขซับซ้อน ให้กลายเป็นแผนที่ที่ทุกคนเดินตามได้ แต่มันมีอีกเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือจริยธรรม เพราะการทำงานกับข้อมูลคือการทำงานกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะการจัดการข้อมูลที่ละเอียดอ่อนอย่างระมัดระวัง และมีความรับผิดชอบสูงสุดเลยครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นเสาหลักทั้ง 3 กันไปแล้ว ทีนี้เราจะนำทั้งหมดมารวมกัน เพื่อสร้างภาพที่สมบูรณ์ของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลกันครับ
โดยสรุปแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลที่เก่งๆเลยนะครับ ก็คือลูกผสมดีๆ นี่เองครับ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆ ระหว่างความเป็นนักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ และนักกลยุทธ์ทางธุรกิจ บทบาทนี้ต้องการการผสมผสานทักษะที่หลากหลายอย่างมีเอกลักษณ์ ซึ่งนั่นก็ทำให้มันเป็นอาชีพที่ท้าทายและน่าสนใจมากๆเลยครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยนะครับ ในขณะที่ AI กำลังเข้ามาช่วยทำการวิเคราะห์โดยอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วทักษะการเล่าเรื่อง และก็การตัดสินใจเชิงจริยธรรม จะกลายเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดของนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลในอนาคต ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ